หนูเอลีนสวัสดีเพื่อนๆวันนี้หนูเอลีนจะไปบ้านพี่สตางค์นะใกล้ใกล้ถึงบ้านพี่สตางค์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาพี่สตางค์แล้วเราไปรับพี่สตางค์ไปเล่นกับหนูเอลีนที่ไม่ที่บ้านเด่นนะครับ วันนี้เราขี่รถมาใกล้ถึงบ้านพี่สตางค์แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวก่อนนะดูกระจกหลังก่อนเดี๋ยวจะเลี้ยวแล้ว อ้าวมีใครอยู่ไหมเนาะพี่สตางค์อยู่ไหม อ้ายพี่สตางค์อยู่พอดีเลยทำอะไรพี่สตางค์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลุงดับเครื่องก่อน พี่สตางค์ทำอะไร
เปิดบ้าน
โอ้กวาดบ้านทำไมถึงกวาดบ้านวันนี้ล่ะครับวันหยุดหรือว่ามีอะไรพิเศษครับ
กูจะมาเที่ยวว่า
คุณครูจะมาที่โหพี่สตางค์ขยันจังเลย เรามาเห็นเป็นบุญตาแล้วนะ พี่สตางค์กวาดบ้านสะอาดสะอ้านแล้วนะครับ โอ้ แล้วตานิดกับยาออสมีไหนครับพี่สตางค์
อยู่กาด
มาใกล้ๆสิไม่ได้ยิน
อยู่กาดครับ
กาดอะไรมันหมายความว่ายังไงกาด ตลาดหรือว่ากาด
ตลาด
ตลาดนะครับโอ้พี่สตางค์ขยันมากเลยนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ห้าขวบ
ห้าขวบแล้วมาใกล้ๆสิไหมจะไม่ได้ยินมาใกล้ๆลุงหน่อยสิลุงขอสัมภาษณ์หน่อยโอ้ลุงตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
ตลาด
อายุห้าขวบกำถือไม้กวาดได้ด้วยอ๋อทำบ่อยไหมครับ
อืมไม่ค่อยบ่อยเท่า
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ใช่ไหมเหตุที่ทำวันนี้เพราะอะไรครับ มานี่สิครับพี่มาให้สัมภาษณ์ก่อนสิ เหตุที่ทำวันนี้เพราะอะไรครับ
จะมาเที่ยว
ใครเอาเท้ามาวางคอนโซลหน้ารถพ่อโอ้ยมือตบเห็ม มาเดี๋ยวพี่สตางค์ทำที่นี่เสร็จพี่สตางค์ เอาพี่สตางค์ถามหน่อยสิได้ข่าวว่าสอบได้ที่เท่าไหร่นะครับผล
ที่หนึ่ง
มาใกล้ๆสิทำไม เดินหนีลุงอ่ะ ควบรถอยู่เนี่ย อึ๊บเดี๋ยวเราตั้งรถก่อนนะ รถนี้ไม่มีขาตั้งข้างนะครับต้องดึงอึ๊บ อุ้ย โอ้ยเอ้ยเปลี่ยนหมดเลย เท้าลุงเต็บเราไม่ได้ขี่รถคันนี้มา เป็นเดือนๆแล้วนะเพราะว่า มันเติมน้ำมันผิดแล้วก็หัวเทียนมัน มัน มันบอดมันไม่สตาร์ทนะครับเราก็เลย จอดมันทิ้งไว้วันนี้เราถือโอกาสฤกษ์ดีนะ ซ่อมเสร็จแล้วเราก็ขี่มาหาพี่สตางค์ไปเจอภาพ อันน่าแบบประทับใจของเด็กน้อยวัยห้าขวบสอบได้ที่เท่าไหร่นะพี่สตางค์
และที่หนึ่ง
ที่หนึ่งอีกแล้วนะครับ
เออ
เก่งมากเลยเมื่อวานเมื่อวานลุงฉลองที่หนึ่งให้สตางค์โดยลุงทำอะไรให้กินนะ
อืม
น้ำพริกผักนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วพ่อต้อมเอาอะไรมาให้
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี มาให้ด้วยนะเก่งมากเลยนะครับ
เออ
เดี๋ยวพี่สตางค์จะไปไหนต่อนะครับ
ทำเช็ด เช็ดทีวีเรื่องทีวี
อ๋อไปจะเช็ดทีวีไปลุงดูซิเช็ดเป็นไหม มีผ้าเช็ดหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ่า ตอนนี้ยายออดก็กลับมาแล้วนะครับพี่สตางค์อยู่บ้านคนเดียวนะ เด็กห้าขวบอยู่บ้านคนเดียวได้เก่งจังเลยมาพี่สตางค์ฝุ่นมันมุ้งโดนน้องอ่ะ มามาปิดคลิปกันก่อน เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วเนี่ยบ้านสะอาดขึ้นไหม สะอาดขึ้นครับแล้วพี่สตางค์จะทำอย่างนี้บ่อยๆหรือว่านานๆทำทีเฉพาะตอนคุณครูมาตรวจบ้านครับ
ตอนคุณครูมาตรวจบ้าน
ทำเฉพาะตอนนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ธรรมดานี่จะจะไม่ทำใช่ไหมครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆบ๊ายบาย